SHI-MI Family ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ
โอเค
โอ้เอาสองแล้วนะมา
สวัสดีคร
สองั
บ
มาทีนึง
วันนี้เราจะมาทำที่ที่
ที่
ที่จ่ายน้ำ
ที่จ่ายน้ำอุปกรณ์มีอะไรบ้าง
มีแต่อันนี้ตัดมาเรียบร้อยแล้ว เป็นอะไรนะมันคืออะไรนะ
กระดาษไว้บอร์ด
ใช่กระดาษใบบอร์ด
เอาของที่เหลือใช้มานะไม่ได้ซื้อใหม่
ใช่
ถ้าเกิดใครไม่มีก็ใช้กล่องกระดาษก็ได้
อันนี้ขวดแล้วก็อะไรอะ
นี่
หัวแรงไฟฟ้าด้านไฟ
หัวแรงอ่า แล้วก็
คัตเตอร์
คัตเตอร์
แล้วช้อนนี้ไม่เกี่ยว แล้วก็นี่มันเยิ้มแล้ว
กาวร้อน โอเค
อย่างแรกแล้วก็มีหลอดที่ตัดตรงนี้ อย่างแรก
มี
อุบาตาคุณพ่นยา
มีเข้าไทย
ดูดูดู
ครับ ปล่อยไว้ให้แห้งใช่ไหมครับ
ใช่ นี่แห้งแล้ว
โอเค
แล้วก็ต่อไปก็อันนี้เหมือนเดิม ตรงนี้ เล็งยาก
อย่างนั้นก็ได้เราขีดเส้นไปแล้วนี่ อืม ขีด
ขีดเส้นไม่ช่วย
ใส่กาวร้อนตรงที่ที่เส้น
ใช่ใช่ใช่แล้วก็เอามาติด
อันนี้เราต้องแบ่งขาให้มันเท่ากันนะสองข้าง เพราะเส้นเราแบ่งไว้แล้ว แต่ไม่รู้ว่าพี่ชี้จะถีด จะติดถูกหรือเปล่า <laughs> อาจจะติดข้างผิดนะ เพราะสองข้างที่แบ่งไว้มันไม่ได้แบ่งครึ่ง อ่ะพี่ชี้ลองตั้งสิ โอเค เท่ากันไหม
เท่ากันแต่พ่อขีดแปลกๆ
เอียงใช่ไหม
ใช่
โอเค ไม่เป็นไร
สงสัยต้องติดอีกนิดนึงเพราะว่ามันไม่แน่นเลย
เดี๋ยวต้องรอให้กาวแห้งก่อน
เพราะว่าชี้เอาแบบมันลื่นลงลงไปเรื่อยๆมันก็เลยแบบมันไม่ค่อยดีมาก
อืม โอเค
ก็เลยต้อง ปรับนิดนึงแล้วก็รอใไม่แห้ง
อันนี้เรา แข็งแรงพอไหม ยังแข็งแรงไม่พอนะพ่อว่า ต้องเอา ที่เตรียมไว้อีก แปะเพื่อไม่ให้โยกเยกเพื่อไม่ให้เพื่อให้แข็งแรง
อุ้ย ใช่ไม่เหมือนตึกสตงที่ถล่มไป
อุ้ย
สำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน ไม่ถล่มไม่ถล่มไม่ถล่ม
อ้าว ทีนี้เราใช้ อะไรต่อไปครับ
เออ อันไหน
อัน
เนี่ยเหรอ แล้วว่าอันนี้
อันนั้นถูกแล้ว
เอาแล้วอันนี้จะแตะยังไงโดยที่มันเป็นนิดเดียวหรืออันนี้
นี่ไงอ่าก็แปะประมาณนั้นแหละ แปะด้านล่างก่อนก็ได้เพื่อไม่ให้โยก
ล่างไหน เอาอันนี้ก่อนเออ เอาอันนั้นหายไปไหนอะ
อะไรครับ
ที่เป็นสี่เหลี่ยมอ่ะแต่ไม่ใช่สี่เหลี่ยมผืนผ้า
อยู่ที่พ่อ
เอามานี่ เป็นฐาน เอาเลย อะไรครับพ่อ โอเค แล้วก็ ฝั่งไหนนะ อ๋อฝั่งนี้
อันนี้เดี๋ยวพ่อช่วย อันนี้เราก็ต้องแปะประมาณนี้เดี๋ยว นี่ครับ นี่แปะประมาณนี้ครับ
อ๋อแล้วก็อันนี้ก็เป็นฐาน
ให้พอดี ใช
เดี๋ยวจะทำฐานเนี่ยแต่ทีจะแปะให้ดู
่
ฝั่งนี้ด้วยอุ้ยยืดยืดยืดไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยทำความสะอาด แล้วก็รีบแปะรีบแปะ
อันนี้เพิ่มเพิ่มความแข็งแรงใช่ไหม
สรุป ยิ่งติดยิ่งพัง
ไม่ต้องกดมากเลยครับ ไม่ต้องกดแรงเออ
นี่
เดี๋ยวแห้งเขาก็จะอยู่เอง
ติดนิดนึง ให้เพิ่มความแข็งแรงเป็นจุด โอเค
ด้านนี้การต่อไป พิชิทาที่นี่เลยก็ได้ทาที่สันนี่
อันนี้
อ่าเอากาวทาที่สัน
แต่กลัวมันจะแบบแห้งหรอก
ทา เออทาแค่ เห็นไหม แค่ความหนาของนี่นะเนี่ยนะ
เออทาตรงนี้เลยก็ได้
อ่าทาริมทั้งสองข้างก็ได้เหมือนกัน ลากลงมาเลยโอเค ดี ไอ วาย ที่จ่ายน้ำ อันนี้พี่ชี้อยากทำนะ
ใช้ได้จริงนะ
ใช้ได้จริงด้วย อ่ะ ไปแปะข้างบนนี่นะครับ
อันนี้ก่อนก็ได้
แล้วแต่
เอตัว
อ่ะ อันนี้แปะอีกป่ะ อีกอันหนึ่ง อันนี้เราทำจาก
แบบ
ตัวไวท์บอร์ดที่ เนี่ย ฟิวเจอร์บอร์ด
จะบอกที่
ที่เหลือใช้นะ มันอาจจะ ไม่ได้สมบูรณ์มากเพราะว่า มันมีจำกัด มันไม่ได้มีเยอะ
เพราะว่า มันมาจากที่ไหน
มาจากที่ไหน
ธง
ทุ่ง ทุ่งอะไร ทุ่ง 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 ทุ่ง
ธง
โอ้โห พิธีทาได้เลอะมาก โอเค เนี่ยเห็นไหม
ถ้ามันใช้ได้มันก็ดีแล้วแหละ
อันนี้เราลองเอาขวดน้ำมาวาง จุ่ม
ไม่เป็นไรพ่อ พ่อไม่ต้องทำตรงนั้นก็ได้ทำตรงนี้เลยโอเคไปดูวิธี
โอเค แต่ขวดน้ำมันสามารถตกฝั่งนี้ได้นะ ติดอย่างนั้นเลยเหรอ โอเค
ก็เติมน้ำในนั้นเลยเลย
อืม ไม่เอาไม่เข้าไปหรอกครับ ออกนะครับ
ใครไม่ออกด้วยนะ ทำไมอ่ะ
ขั้นตอนต่อไปก็ต้อง ใช้อะไร
อันนี้อันนี้ต้องให้ผู้ปกครองทำแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
นี่พ่อจะช่วยทำนะ
เพราะว่า
หัวแร้งมีความร้อนและ
อันตรายเลยต้องให้ผู้ปกครองช่วยทำนะครับเด็กๆ
พ่อต้องใส่แว่น อันนี้เราจะเจาะให้พอดีกับ กับหลอดนะให้
จับหลอดแล้วก็เอา
ให้หลอดสวนแล้วพอดีพอดี
เอากาวร้อนมาติดนิดนึงกันรั่ว
เจาะบริเวณนี้นะ ไม่รู้เพื่อนๆเห็นเปล่า
เห็นแน่นอน
เห็นแน่นอน
ปึ๊บ
ปึ๊บปึ๊บ
นั่นไงหนูก็เห็นหนูก็เห็น
เห็นไหมครับ
เห็น
เห็นเห็นเห็น
นี่ทะลุแล้วนะครับ
ทะลุทะลุทะลุ นี่ สืบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ห้า
หก
หก
เจ็ดแปดเก้าสิบโอเค ยังไม่เข้าอีกนิดนึง หนึ่งสอง สามสี่ ห้า โอเค เฮ้ยแน่นมาก
พัก
โอเคแล้วขั้นตอนต่อไปพี่ชี้ก็ใช้
กาวร้อน
กาวร้อนอุดนะครับอันนี้เดี๋ยวพ่อเก็บก่อน อ่ะพี่ชี้ทำต่อ
กาวร้อนอุด นี่ กาวร้อนอุด ให้มันลงมานิดนึงชึบชึบชึบ
แน่นแล้วใช่ไหม
ให้แน่นนะมัน รอให้มันขาวๆก่อน แล้วก็จับเอาไว้นะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะผิดทรง
เพราะวันเราจะแห้งแล้วมั้ง
มันแห้งแล้ว
แห้งยัง
แห้งแล้ว กรอกดีๆนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปกรอกน้ำต่อในครัวดีกว่า
ไปไปไปเอาอย่างนี้แหละ
พี่ชี้ต้องอุด
อุ้ย
พี่ชี้ต้องอุดรูที่หลอดด้วยนะ กรอกไปแล้วอุดรูอ่า อุดรูที่หลอด
ฮ่าฮ่าฮ่าอีพี
โอเค
ไม่เหมือนไม่เหมือนกล่องมันจะเปียกง่าย
แล้วเอาฝา
ฝาอยู่ไหน
ฝาอยู่ไหนอ่ะ เอ้า
อยู่ อยู่นู่น
<laughs> พี่ชี้ลืมฝา
ปล่อยน้ำก่อน
ถือไว้ที่ถือไว้ ไม่เป็นไรพอเป็นแล้วก็พี่ชี้ก็คอยปิดแล้วก็ปิดฝา เติมน้ำเราต้องอุดที่หลอดด้วยนะ
เพราะว่าเป็นเรื่องฟิสิกส์
เรื่องฟิสิกส์เลยเหรอ
มั้ง เป็นเรื่องอะไรนะ
ก็ฟิสิกส์นั่นแหละถูกแล้ว
อุ้ย
ปิด
อะไรอ่ะ แปลกๆ ไม่แน่น ฮะ อะไรอ่ะ
ชี้ปีนเกลียว ปีนเกลียว
พ่อขอล้างมือก่อนนะ
อ่ะอุดไว้ อ่ะปล่อย
ขอกินน้ำหน่อยสิ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะพี่ชี้
ขอกินน้ำหน่อย
เห็นไหมพอเราปิดฝาแล้ว
ปิดฝาก่อนก่อน ก่อนที่เราจะปล่อยน้ำ
ขอกินน้ำหน่อย
ก่อนที่เราจะปล่อย ก่อนที่เราจะปล่อยมือใช่ไหม ปล่อยมือที่อุดหลอดสีแดง
อุ้ย
พี่ชี้อย่ากด มันไม่แข็งแรงเห็นไหม
มันไม่แข็งแรงแล้ว มันจะหักแล้ว
เดี๋ยวเราเสริมเดี๋ยวเราเสริม
เราเสริมอะไร
เราเสริมกล่องได้ น้ำเราหนักเกินไปเห็นไหมพ่อบอกแล้วต้องใช้ขวดเล็ก อ่าอันนี้กินได้
ดูนะคะ
ค่ะ
อร่อย
อร่อย โอเคสำเร็จไหม
สำเร็จ
สำเร็จที่จ่ายน้ำ โอเค อันนี้ครับสำหรับ การ ดี ไอ วาย
พ่อถ่ายต่อไหมหนูจะดู
การ ดี ไอ วาย ที่จ่ายน้ำของพี่ชิ ก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ยังไงฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม
ตามให้ด้วยนะครับ
ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ชิ จะได้ทำคลิปต่อไปให้กับเพื่อนๆดู
ทำไมน้ำมันไม่ไหลลงมาโดยที่มันมีรูตรงนี้
ที่น้ำไม่ไหลเพราะว่าอากาศไม่มีดันเข้ามานะครับ เราเปิด
แต่มันแต่มันเข้าอย่างนี้เลย
เราเปิดรูด้านเดียว น้ำจึงไม่ไหล ต้องมีอากาศดันอีกด้านหนึ่ง น้ำถึงจะไหลมานะครับ เพราะว่า อากาศต้องเข้ามาแทนที่น้ำ ถึงจะทำให้น้ำไหลเราออกมา
อ๋อ
โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อน บายบาย พี่ชี้บายบายเพื่อนด้วย
บ๊ายบาย